อุ้ยพระราชามาพระราชามาพระราชามาเร็วแบกล่าง นี่ครับพระราชามาครับแล้วเขาก็จะไม่เห็นเราครับเพราะว่าป้าแอบอยู่ในกล่องนะฮะ อุ้ย
อุ้ย
เด็ก
อะไรอ่ะ
พระราชาเรียกสมุนมาครับโอ้เราต้องแอบก่อนนะฮะ นี่มันมาแล้วอุ้ย สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพวกเราทั้ง3คนอีกแล้วนะครับกับ PaGazzy พี่เซนและก็น้องซีซ่าครับอ้าวซีซ่าพี่เซนหายไปไหนอะ
มันเป็นในกล่อง นี่ดี
อ้าว พี่เซนมันแอบอยู่ในกล่องแล้วเนี่ย
ใช่
อ๋อเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ต้องแอบอยู่ในกล่องถูกไหม
ใช่
ก็คือเกม Rainbow Friends นั่นเองนะครับ วันนี้ฮะจะสนุกสนานขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
ครับ
โอเคก่อนอื่นครับตามป้ามาต้องกระโดดขึ้นรถบัสคันนี้ฮะ เดี๋ยวเรารอเที่ยวต่อไปครับใจเย็นๆนะ อ้าวพร้อมยังเร็วเร็วเร็วกระโดดไปเลย1 2 3 ชึบปึ๊บนี่ครับตอนนี้รถบัสก็ออกเดินทางมาแล้วนะครับ
อย่า
Going on the field trip นะฮะ Chapter 1 นี่ครับ
ดูบอด
บทที่1ครับ
เรียบอด
เอาละครับตอนนี้ภาพก็ตัดมาที่ภายในของรถคันนี้ฮะเราต้องไปที่ออสเวิลด์นะฮะ อุ้ยมีใครมาขับป้ายให้ไปทางขวานะฮะ
ใช่
เฮ้ย นี่มันมีคนแกล้งเรานี่ทุกคน
ใช่
แล้วดูสิคนขับก็เลี้ยวขวาลงเหวไปเลยฮะ อุ้ย อุบัติเหตุครับรถยนต์พลิกคว่ำ เอ๊ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เพื่อนของเราโดนลักพาตัวไปเหรอซีต้า
ใช่
นี่ครับเขาต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา ในกลุ่มนี้นี่แหละฮะ
อืม
และนี่ก็คือภารกิจแรกของพวกเรานะครับเด็กๆเขาบอกว่าให้เรา ช่วยหาบล็อกนะแล้วก็มาวางเอากลับมาวางไว้บนโต๊ะครับ จะมีทั้งหมด24บล็อกครับ แต่พวกเราต้องระวังอย่าให้พระราชาเห็นนะพี่เซน
ครับ
นี่ครับเราก็สามารถแปลงร่างเป็นกล่องแบบนี้ได้ฮะปึ๊บ <laughs> นี่ฮะ
ไป
เดินกันไปครับ ไปไปไปโอ้นี่มีคนเจอกล่องแล้วครับปาวิ่งเลยดีกว่าครับ จะมีลูกศรสีน้ำเงินอยู่นะ อุ้ยป้าเจอกล่องหนึ่งกล่อง อยู่ตรงนี้ปึ๊บ
ร่วง
อ๋อพี่เซน <laughs> เดี๋ยวป้าเอากล่องไปส่งมาดีกว่านี่ครับ theater ครับ ต้องมาเก็บไว้ที่ห้องนี้ฮะที่มีลูกศรสีน้ำเงินนะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับได้3กล่องแล้ว เอ๊ะโหแล้วตั้ง24กล่องอ่ะคิดดูดิเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แต่หนูหากล่องโอเจอแล้ว
ปึ๊บอุ้ยป้าเจอกล่องอีกครับพูดในห้องนี้มีกล่องเพียบเลยพี่เจน ป้าได้มา3กล่องเลย
ยังไม่ได้อะไรเลย
เอาจริงดิ ไม่ <laughs> เป็นไรพี่เจนค่อยๆเดินหาไปครับระวังพระราชาเห็นนะ ชึบนี่ครับรัวกันไปได้9กล่องแล้วครับอุ้ยพระราชามาพระราชามาพระราชามาเร็วแบกแล้ว นี่ครับพระราชามาครับแล้วเขาก็จะไม่เห็นเราครับเพราะว่าป๊าแอบอยู่ในกล่องนะฮะ โอ้ ตื่นเต้นเลยครับ อุ้ยตกใจหมดซีต้าอุ้ยมีพระราชามาครับพี่เซนป้าเห็นเร็ว
จ้า ก็เห็น
เป็นกล่องก่อนแอบอยู่ในกล่องก่อน อุ้ยเราไปทางนู้นกันดีกว่าเด็กๆไป ออกมาไปเร็ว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 ทางนี้ อุ้ยตอนนี้เป็น17กล่องแล้วเอ๊ะอุ้ยใครเอากล่องมาทิ้งไว้ตรงเนี้ยป้าได้1กล่องอ่ะ อ๋อนี่ไงมันมีจุดอยู่ตรงนั้นเห็นไหมซีซ่าลองเดินไปที่จุดนั้นกันดีกว่าเนี่ยเหมือนเขาจะนำทางเราไปครับแต่ระวังนะ ระวังพระราชานะ เห็นป่ะนี่ครับพี่เซนพี่เซนเห็นไหม
เป็นยักษ์จิต
พี่เซนเดินมาหยิบเร็ว ปึ๊บเดี๋ยวป้าเข้าไปแอบในกล่องก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ23แล้วพระราชามาปึ๊บแอบก่อน ปึ๊บ ฉิวเฉียดครับ ทุกคนเหลือแค่กล่องเดียวครับ
คนโดนฆ่า
รอ
หนูกลัว
หนูกลัวหนูแอบอยู่ในกล่องก่อนพี่เซนเดี๋ยวป้าจะไปหยิบกล่องเอง มา ปึ๊บ นี่ไง น่าจะไอ้นี่ไงมีคนถือมาแล้วปะ
อุ้ย
นี่ครับเรียบร้อยครับทุกคน ได้เงิน50 บาทครับ
ว้าว
เอาละในด่านแรกครับ อุ้ย
อุ้ย
เด็ก
อะไรอ่ะ
พระราชาเรียกสมุนมาครับ
เฮ้ย
มันคือตัวอะไรเนี่ย
ใช่
อ๋อด่านต่อไปครับจะมี monster ถึง2ตัวเลยนะครับ นี่ครับเขาบอกว่า ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเขียวเนี่ยจะถูกปลุกขึ้นมาแล้วนะฮะ เขาบอกว่าเขารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะเจ้าตัวเขียวเนี่ย แต่ว่าอย่ากังวลไปครับเพราะว่ามันตาบอดฮะ แต่ว่าถึงอย่างไรเนี่ยเจ้าตัวเขียวเนี่ย ก็สามารถที่จะจับเราได้ทุกเมื่อเลยนะฮะ
โอ้โห
แม้ว่าเราจะอยู่ในกล่องก็ตามนะครับ เจ้าตัวเขียวนี่ไม่กลัวกล่องนะบอกก่อน
ใช่ ไม่กลัวกล่องมันจะฆ่าเราได้เมื่อว่าจะอยู่ในกล่องก็ตามใช่ไหม
ใช่ครับเพราะนั้นเราต้องวิ่งหนีอย่างเดียวครับ
ครับ
ชึบ ตอนนี้ป้าได้ถุงอาหารมา2ถุงแล้วนะครับเพราะว่าคืนที่2เนี่ยเขาจะให้เราหาถุงอาหารใช่ไหม
ใช่
ใช่
เอาละ มาพวกเรามาช่วยกัน เราจะต้อง หนีออกจากที่นี่ให้ได้อุ้ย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 ซีซ่าเล่นหนีเร็วอุ้ยใกล้มากครับทุกคน หนีออกประตูไปก่อนแล้วเราค่อยพับกล่อง
เอาหนูเห็นปลาแล้ว
อู้ น่ากลัวครับ ป้าโดดหนีลงไปก่อน โอ้ยมาเจอพี่เบนตรงนี้ฮะ
<laughs>
โอเค
หนู
ป้าว่าเดี๋ยวป้าอยากเอาอาหารเนี่ยไปใส่เครื่องก่อนนะครับ นี่ครับป๊าเจอเครื่องแล้วฮะป๊าจะเอาอาหารมาใส่ครับปุ๊บ เราได้6อันแล้วครับทุกคน เหลืออีก9อันครับ มาเรามาช่วยกันเราต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ครับ นี่ป๊าเจออีก1ถุงครับ ชึบ นี่ครับป๊าเจอตัวเขียวแล้วเด็กๆเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าถุงขนมด้วยอ่ะ มันอยู่หน้าถุงอาหารด้วยอ่ะแล้วป๊าจะเข้าไปหยิบยังไงอ่ะดูดิ
เฮ้ย ป้าต้องหนีมันก่อน
โอ้ย ใช่ครับเดี๋ยวป๊าต้องล่อมันออกไปดีไหม
ครับ
นี่ครับป๊าได้อีก1ถุงชึบเอาละ เราได้8ถุงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวป๊าจะกลับไปที่เดิมนะดูซิว่า เจ้าตัวเขียวนี่มัน จะออกมาจาก จุดนั้นหรือยังฮะ
ใช่
พอป๊าอุ้ยนี่ครับป๊าเจออยู่ระหว่างทางเลยตกใจเลยทุกคน อุ้ยป๊าขอหลบก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราได้อยู่8ถุงนะ
ครับ
มาช่วยกันครับ มองซ้ายมองขวาก่อนนะฮะ ป๊าจะใช้วิธีการในการเปิดประตูไปก่อนว่าจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นไหมแล้วเราเข้าไปครับ ปึ๊บ แบบนี้ฮะ ตอนนี้ได้12ถุงแล้วครับ มาเด็กๆอีกแค่3ถุงเท่านั้นครับ
เจ้ย
มาช่วยกัน อุ๊ยมาแล้วพระราชาบาเซียนอย่าไปอยู่ในกล่องปึ๊บ นี่ครับ นี่คือทีมเวิร์คครับ <laughs> ตอนนี้พวกเราอยู่ในกล่องแล้วนะ ไปซีซ่าเดินออกประตูไปครับดูอยู่ในกล่องนี่แหละไป
เอ้ย ที่มันขึ้นบอกแล้วอะ
เออใช่มันขึ้นบอกแล้วครับ3ถุงเอ้ยระวังนะระวังนะซีซ่าพระราชามันเดินออกไปตรงนั้นนะ
เราต้องไปก่อนไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ครับเราเป็นกล่องไปเรื่อยๆก่อนครับ นี่ครับถ้าเราหาสักพักแล้วเราหาไม่เจอครับเกมก็จะช่วยเรานิดนึงฮะโดยการบอกเป็นจุดสีน้ำเงินแบบนี้ฮะ แต่ต้องเดินดีๆนะเดี๋ยวไปเดินเจอ monster นี่คือถึงแก่กรรมเลยนะครับ และถึงแก่กรรมเกมนี้คือต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยถูกปะ
ใช่
ใช่
โหดมากครับต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ มองอุ้ยป้าเจอเจ้าตัวเขียว
เฮ้ยเจ้าเขียวมันก็เห็นมันเดินอยู่ป้า ป้าอยากเข้าไปใกล้มันแต่มันหันมา
นี่ครับป้าเจอถุงสุดท้ายแล้วครับทุกคน ปึ๊บถุงที่3เรียบร้อยครับป้าต้องรีบไปฮะเดี๋ยวเจ้าตัวเขียวจะมาขวางทางป้า มันยังอยู่ปะอุ้ยมันหายไปแล้วอะ
แต่ผมได้ยินเสียงมันอยู่อะ
อุ้ยโค้งสุดท้ายแล้วครับป้าต้องเอาอาหารไปใส่เครื่องให้ได้ครับ
ใช่
น้องซีซ่าต้องระวังตัวรู้ไหม
ดูครับ
โอเคอุ้ยป้าใกล้ถึงแล้ว นี่แหละฮะ ชึบ
เรียบร้อย
ปึ้งนี่ครับ แล้วป้าก็ได้เงินมา75 บาทครับ
หนูก็เหมือนกัน
อุ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
แขนสีส้มมาจากไหน
ใช่
เฮ้ยมาฉกอาหารไปกินเฉยเลยอะ
เฮ้ย
That's a surprise ครับนี่คือ แขนของเจ้าตัวสีส้มครับ เขาบอกว่ามันได้กลิ่นอาหารครับทุกคนมาเลยตามมาฮะ แล้วเราก็มาถึงคืนที่3กันครับพวกเรามาวอร์มร่างกายหน่อยฮะเราต้องแบบมีความฟิตนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องไปเจอกับ monster สุดโหดนะฮะ
ใช่แล้วคือเจ้าสีส้ม
อือ
โอ้เขาบอกว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับทุกคน
ครับ
ว้า
เอาละเขาบอกว่าถ้าเราซ่อมเครื่อง ถ้าเราซ่อม machine เสร็จนะครับเครื่องจักรเสร็จเนี่ยฮะเขาจะบอกว่าเขาพาพวกเรามาที่นี่ทำไมฮะไปครับภารกิจในคืนที่3ของเราคือการเก็บฟิวส์เนี่ยฮะเพื่อที่จะไปซ่อมเครื่องจักรนะ
ใช่
เอาละ ต้องระวังนะครับเพราะว่า ป้าเดาเอาว่ามันน่าจะมี monster เพิ่มขึ้นมาแน่ๆเลยอะในคืนที่ 3อะ
ใช่
ว่าไหม
ก็ว่าเลย
ว่า
อ๋อตอนนี้ซีซ่าไปหลบอยู่ที่หลุมหลบภัยใช่ไหม
ใช่หนูโกง
โอเคครับ
มันก็เหมือนกัน
เอาพี่เซนก็ไปแอบเหมือนกันเหรอ
ใช่
เอาละตอนนี้เด็กๆไปแอบในที่ปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวป้าจะทำหน้าที่ หาฟิลเพื่อที่จะเอาไปซ่อมเครื่องจักรเองโอเคไหม
ครับ
โอเค
นี่ฮะเขาบอกว่าอะไรฮะเจ้าตัวสีส้ม เจ้าตัวสีส้มคือทำไมเหรอนี่ครับ จะมี monster เพิ่มขึ้นมาครับอีกหนึ่งตัวก็คือตัวสีส้มแบบนี้ฮะ
ใช่เราต้องเป็นกล่อง
โอ้เราต้องแอบก่อนนะฮะ นี่มันมาแล้วอุ้ย
มุ่งเร็วมาก
เฉียดไปเลย มันวิ่งเฉียดเพื่อนของเราไปเลยครับ
เออ
คุณกล่องนูบเนี่ยฮะเกือบโดนเลยฮะ
มันก็วิ่งเฉียดหนูไปเหมือนกัน
เหรอ
ใช่หนูอยู่ในประตูเนี่ย
เอ้านี่ซีซ่าอยู่ในประตูนี่ครับนี่ครับแล้วก็พระราชาก็เดินมาสมทบอีกคนหนึ่งครับโอ้โหมันจะมากมายก่ายกองอะไรขนาดนี้
<laughs>
ใช่
เดี๋ยว
นี่ซีซ่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ไปเยี่ยมซีซ่าก่อนครับนี่ซีซ่าอยู่ในหลุมนี้นะฮะซีซ่าสวัสดีเห็นป้าไหม
ใช่ <laughs> เอ๊ะ
เดี๋ยวป้าไปหาฟิวก่อนนะ เดี๋ยวป้าจะพาทุกคนกลับบ้านเอง อุ้ยเจอฟิวตรงนี้2อันเลย โชคดีมากครับ เอ้า คุณปรินเซสครับเพื่อนของเราเดินตามป้ามาอุ้ยเจอฟิวตรงนี้อีก1อัน
ไม่ฟ้าไม่แอบเฮ้ยสีม่วง
อุ้ยป้าเจอสีม่วงครับอุ้ยมาแล้ว
กล่องเป็นกล่อง
ลองเหรอ
กดบี
ชึบ ปึ๊บนี่ครับ อุ้ย
น่ากลัวมันจระเข้อะ
มาอย่างเร็วฮะ จระเข้ส้มใช่ปะ
ใช่
อะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้ฟิลอยู่ที่ป้า2อันนะเด็กๆตอนนี้เราขาดฟิลอยู่4อันอยู่ที่ป้า2อันนะฮะ
ครับ
ก็จะต้องตามหาอีก2อันถูกไหม
ใช่
เอาละ นี่ไงป้าเจอแล้วครับอันแรก อุ้ยมันเพิ่งโผล่มามากกว่าครับพี่เซนเพราะห้องนี้เราป้าเดินผ่านหลายรอบมากแล้วครับมันเพิ่งขึ้นมาฮะ
อืมก็ว่างั้นแหละ
ใช่อะนี่ครับอันสุดท้ายครับเด็กๆชึบ
เฮ้ย ความหวัง
มาสู้สู้
ประตูสู้
เอาละเราต้องไปส่งห้องไหนเนี่ย
ต้องไฟ
นี่ครับ theater อยู่ตรงนี้
นี่ไง
นี่ดูดิดูดิดูดิ
ฟ้าต้องเป็นกล่อง
เป็นกล่องไม่ทันหรอกมั้ง
ปึ๊บทันครับยังไม่ขึ้นสีแดง
ฟ้าแอบไปใส่แบบนั้นเลยไหม
ไฟฟ้าเอาแอบไปใส่แบบนั้นแหละ
นี่ครับป้าขยับมาให้ใกล้อีกนิดนึง ป้าเข้ามาในห้องครับเอ๊ะทางสะดวกแล้ว ทางสะดวกแล้วปึ้ม
เย้
ที่
เย้ ในที่สุดครับเราก็ซ่อมเครื่องจักรเสร็จ
ร้อย
หนูได้100
ใช่ครับได้เงินคนละ100 บาท
เฮ้ยอะไรสายฟ้าอะไรอ่ะ
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
อุ้ยไฟดับ
อุ้ยเครื่องจักรพัง
ไฟดับ
ไฟดับ เขาบอกว่านี่มันมืดเกินไปที่จะเห็นสิ่งรอบข้างได้นะ และแล้ว โอ้มีคนตายไปอีก2คนเหลือเราแค่3คนเองฮะ
ใช่
ใช่
นี่คือทีมเวิร์คครับ
เดี๋ยวต้องอยู่ยังไง
เอ๊ะเขาบอกว่า next night ยังมีคืนต่อไปอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยเขาหลอกเราอีกแล้วเหรอ
เออ
ปึ๊บ เขาจะให้ไฟฉายกับเราคนละ1อันครับเพื่อไปเปิดไฟกลับมาครับเด็กๆโอ
อือฮะ ต้องใช้ถ่าน9
้
อัน
โหนี่เขาหลอกเราเหรอเนี่ยไหนบอกว่าคืนสุดท้ายไง
เออ
ไปไปไปเราเก็บไฟฉายก่อนเร็วคนละอัน
ให้หนูได้และหนูได้และอันหนึ่ง
อันหนึ่งใช่ไหม ระวังนะ เอ๊ะกล่องยังอยู่ใช่ไหม
ใช่
เราน่าจะพอใช้กล่องในการหลบหนีพระราชาได้ถูกปะ
ใช่
ใช่
โอเคมาเดี๋ยวเราหาถ่านกันต่อครับ
ครับ
อุ้ยนี่ไอตัวนี้ยังอยู่เนี่ยตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันอยู่ในช่องเนี่ย <laughs> น่ากลัว อย่าไปเหยียบมันนะ โอ้ทำไมถ่านหายากจัง
อืม
ปาไม่ได้ตะก้อนเลยครับ
9 อันนะโคตรยาก
เฮ้ยป้าเจอแล้วครับนี่ครับถ่าน
เฮ้ยส้มมา
ส้มมาอีกแล้วอ้าว โอ้โห โหดจริงจังครับอุ้ยแล้วก็มีถ่านอยู่ใกล้ๆตรงนี้อีกหนึ่งอันฮะพี่เต้น อุ้ยตอนนี้ป้ามีถ่าน4ก้อนแล้วอ่ะแล้วทำไงใส่อ่ะอ๋อใส่ด้านนี้ครับ ป้าใส่ไปแล้วครับ5อันเราก็ต้องหาอีก3อันครับพี่เซน เพราะว่าถ่านอีก1ก้อนอ่ะอยู่ที่น้องซีซ่าครับ อุ้ยอุ้ยเซนหนีเร็ว โอ้โหป้าหนีไม่ทันครับเด็กๆไม่เป็นไรครับตอนนี้ป้าก็ตายไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือแค่พี่เซนและน้องซีซ่าถูกไหม
ใช่
ใช่
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ซีซ่าต้องออกมา ทำภารกิจต่อแทนปาแล้วถูกไหม
ใช่
เอาแล้วครับ ตอนนี้ซีซ่าต้องออกมาทำภารกิจแล้วครับรวมถึงพี่เซนด้วยถูกไหม
ใช่
ไปพี่เซนและน้องซีซ่าไปตามหาถ่านครับเพื่อที่จะพาครอบครัวเรากลับบ้านให้ได้ครับ ซีซ่านี่ซีซ่าครับเจอถ่านอีกแล้ว1ก้อน และอุ้ยพระราชามาพี่เซนถอยเร็วอ้าวโอ้โหพี่เซนนี่ step เร็วมากเลยครับ แต่ซีซ่าใช้เทคนิควิ่งหนีใช่ไหม
ตาย
อ้าวพี่เซนตายแล้วฮะพี่เซนตายได้ไงอะ
ตายหนูเดินติด
อ๋อพับกล่องไม่ทันใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ความหวังเดียวของเราอยู่ที่เด็กซีซ่าแล้วใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ ซีซ่าครับเอาถ่านอีก ก้อนหนึ่งมาใส่ปุ๊บ
เหลืออีกหนึ่งก้อนเร็วก้อนสุดท้าย
สองก็
เหลืออีก2ก้อนครับพี่เซน นี่ทีท่าเจอ1ก้อนแล้ว
เอาไปเก็บ
เอาไปไหนก่อน
แล้วก็ไปใส่
โอ้โหหากันจนเมื่อยมือเลยนะฮะคือเกมมันยากยากมากครับยากจริงฮะ
มันยากลำบาก
แล้วตอนนี้ซีซ่าก็เดินลงมาด้านล่างอุ้ย ปึ๊บโหซีซ่าซีซ่า
โอ้ ย
<laughs> ซีซ่า ซีซ่าพังงะครับแล้วก็ถอยอย่างเร็วเลยถูกไหมปึ๊บเอากล่องวาง
เรียบร้อย
แล้วก็เดินกลับไปครับโอ้ซีซ่านี่มีความห้าวหาญมากนะนี่เดินซีซ่าเดินกลับไปที่ทางเก่าเลยเหรอ แล้วดูดิสีส้มก็มาต่อเลยครับบอสสีส้มมาต่อเลยครับ นี่กะไม่ให้เราแบบหายใจหายคอเลยถูกปะ
เฮ้ยเขียวมา
ชึบโอ้โห ซีซ่า พับกล่องได้ไม่ทันครับเมื่อกี้เห็นมือแวบๆใช่ไหม
ใช่
อุ้ยนี่ครับซีซ่ามันขึ้นแล้วครับเห็นไหมมันอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวซีซ่ากำลัง ตามรอยทางไปใช่ไหม อุ้ยตัวเขียวดันโผล่มาตรงนี้อีกอ่ะ โอ้แล้วมันเดินมาทางนี้ด้วย <laughs> อุ้ย เข้าใกล้แล้วครับ แต่ว่าไม่รู้จะใช่ไหมครับมันอยู่ตรงด้านล่างซ้ายเนี่ยเห็นไหม
อุ้ย
อุ้ย โดนตัวนี้ดึงขาไปเฉยเลยครับน่าเสียดายมากครับเพราะว่าขาดไปแค่อันเดียวถูกปะ
ใช่
ใช่
โดนเจ้าตัวสีม่วงดึงขาไปครับไม่เป็นไรครับและนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราในวันนี้ครับ ปรากฏว่าเราทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับซึ่งครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาลองเล่นกันใหม่ดีไหม
ครับ
ดี
ครับส่วนในวันนี้เราทั้ง3คนต้องลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามพวกเราทั้ง3คนด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
บายบาย
บายบา ย
อุ้ยเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ครับไม่เป็นไร